สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่องหนึ่งศูนย์หนึ่งอีสานบันเทิงทีวี วันนี้ก็ได้เวลามาพูดจากัน หน้าช่องกันนะครับ ก็ต้องขออภัยท่านที่ติดตามหรือ เอฟ ซี ต่างๆที่ ติดตามทางช่องอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นผม ไม่ว่าจะเป็นพี่หนุ่มโคราช ก็ ตอนนี้ฮะ ด้วยภารกิจหน้าที่การงาน สงกรานต์ที่ผ่านมานะครับ ต้องหยุดชะงักทั้งหมดนะครับ ก็มาเริ่ม นะฮะจะปล่อยคลิปเรื่อยๆในช่วง หลังสงกรานต์นี้นะฮะ ผมมีโอกาสได้นั่งดู รายการเปิดปาก กับภาคภูมิ เพราะรายการนี้ก็จะเอา นักวิพากษ์วิจารณ์ หลายๆคนมาออก เพราะว่าเป็นช่องสีเขียวครับ ถือว่าเป็นช่องใหญ่ แต่การทำงานแล้วครับ มันไม่เหมือนช่องใหญ่อะ คือเอา นักวิพากษ์วิจารณ์ซ้ำซาก นักวิพากษ์วิจารณ์ฝ่ายเดียว มันเหมือน พวก แรงงานตกงานนะฮะมาวิพากษ์วิจารณ์อยู่ นะครับ ก็จะมุ่งตรงไปที่ วิพากษ์เรื่องของรัฐบาล ผมดู รายการนี้คลิปหนึ่งครับ ซึ่งเอา ต้องบอกว่าเจ้าแม่เงินกู้ครับ มาพูดถึงบอกว่า รัฐบาลเนี้ย สี่ปียังไงก็แก้ ปัญหาเรื่อง หนี้นอกระบบไม่ได้ หนี้ครัวเรือนไม่ได้ ผมก็ไม่ได้เถียงหรอกครับ ว่ามันแก้ไม่ได้ครับ ถ้ามันแก้ไม่ได้แล้วมัน มัน พยายามที่จะแก้ปัญหากันไหมพยายามที่จะหาทางออกให้กับสังคมกันไหม นะครับ ใช่ครับรัฐบาลกำลังหาทางกันอยู่ แต่คนที่มานั่งพูดอ่ะ ไม่น่าจะเป็นคนนี้อ่ะ ในแนวความคิดในฐานะผมนี่คนหนึ่งนะครับอยู่ในหน้าสื่อนะ อ้างตัวเองเป็นสื่อได้เหมือนกันครับ เพราะผมก็ผมเชื่อว่า ผมประสบการณ์ในเรื่องแบบนี้ครับผมก็ไม่แพ้เหมือนกันนะ ไม่แพ้ใครเหมือนกันครับ คือการที่จะสอบถามเรื่องนี้ครับต้องสอบถามคนที่มาบริหารประเทศครับ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงต่างๆครับ ที่เขาเขากำลังจะบริหารประเทศไม่ใช่เอาเจ้าแม่เงินกู้มาพูด ใช่ไหมล่ะ เอาคนที่ปล่อยเงินกู้ ซึ่ง คุณก็ทำผิดกฎหมายอยู่แล้วครับการกู้เงินการที่ไม่มีบริษัท การไม่เปิดบริษัทเนี่ย คุณปล่อยเงินกู้เก็บเงินรายวัน มันผิดกฎหมายอยู่แล้วครับ และเอามานั่ง มานั่งวิพากษ์วิจารณ์คนที่ทำระบบ คนที่บริหารประเทศอยู่ในกรอบของกฎหมายครับ มันใช่ไหมล่ะ เหมือนกับคุณเอาโจรมาด่าตำรวจอะ คุณภาคภูมิ หรือช่องใหญ่นี่ครับช่องไทยรัฐนี่แหละ บอกกันตรงๆเลยครับ ต้องบอกว่าถ้า โปรดิวเซอร์ หรือผู้ทำรายการมีความคิดแค่นี้ครับ ที่จะจับแพะชนแกะจับคนนั้นคนนี้มาพูดครับคุณต้องมองภาพด้วยว่า ไอ้คนที่มานั่งพูด มานั่งว่าวิพากษ์วิจารณ์นั่นมันคนดีหรือเปล่าครับ คนที่ทำถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าครับนี่ เบื้องต้นต้องต้องหาข้อมูลตรงนี้ด้วยครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าคุณรู้ทั้งรู้ ว่าคนคนนี้ปล่อยเงินกู้นอกระบบอยู่ แล้วคุณมาเอามาออกรายการน่ะ แล้วก็ยอมรับด้วยล่ะว่าตัวเองนี่ครับ ทำมาหากินแบบนี้ จริงอยู่ครับ คุณอาจจะร่ำรวยในเวลานี้ครับ เออ รายได้ที่คุณได้มาคุณเสียภาษีในระบบหรือเปล่า คุณเสียภาษีให้กับประเทศหรือเปล่าครับ ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่แหกปากหน้าทีวีครับมาด่าคนอื่นทั้งที่คุณ ทำนอกเหนือระบบครับ ไม่เสียภาษีเงินได้ นี่ฮะ ที่ผมพูดพูดตรงนี้ครับ ทีวีช่องใหญ่ครับ พิธีกรก็ต้องถือว่าค่อนข้างที่จะดังทีเดียวครับ เปิดปากอะไรล่ะครับ พี่น้องประชาชนมีความรู้หรือเปล่า พี่น้องประชาชนพึ่งพาอาศัยสื่ออย่างคุณได้หรือเปล่าครับไม่ได้เลยครับ คุณควรที่จะเอากระทรวงไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทย คนที่ดูแลกระทรวงมหาดไทย คนที่ดูแลโครงการแบบนี้ครับมาพูดว่าหนึ่งสองสามเขาจะทำยังไง ไม่ใช่ว่าเอาโจรมาด่าคนดี ไม่ใช่ว่าเอาโจรมาด่าตำรวจ บอกว่าตำรวจไม่ควรจะทำอย่างนั้นไม่ต้องทำไม่ทำนี้ครับทั้งทั้งที่ว่านั่นมันคือโจร คิดได้ยังไงล่ะครับ ตอนนี้การสร้างครับสร้างเป็นแบรนด์ขึ้นมาครับ ทำเพื่ออะไรครับ ทำให้บ้านเมืองวุ่นวาย เอ๊ะ ทำให้บ้านเมืองสับสนครับ ออกมานั่งพูด เออ แม้กระทั่งเงินกู้มาครับ เออเงินที่จะเอามาแจกนี่ครับ เงินดิจิทัลเนี่ยต้องบอกครับ เออ พูดกันง่ายๆครับ จะเอาเงินสดจะเอาเงินสดจะเอาเงินสด พูดอยู่คำเดียวครับ กู้เงินบาทมาต้องเอาเงินสด ทำไมไม่จ่ายเงินสดครับ เขาก็บอกอยู่แล้ว บางคนก็บอกว่าแหม ตอนนี้เถียงกันเรื่องซื้อของเซเว่นไม่เซเว่นเท่านั้นครับ ผมไม่เข้าใจว่านักวิชาการต่างๆนี่ครับ มันทื่อหรือไง หรือไม่ยอมเปิดรับความคิดของคนอื่นเลยครับ ทำไมจ่ายค่าเทอมไม่ได้ทำไมจ่าย หนี้สินไม่ได้ คุณถามสิคุณก็เอาเงินสดไปจ่ายหนี้สินสิ ไอ้ส่วนที่คุณจะซื้อ นะครับคิดแทนคนอื่นทำไมล่ะครับ เขาห้ามเกษตรกรซื้อปุ๋ยเหรอ เออ เขาห้ามเกษตรกรซื้อเครื่องสูบน้ำเลยเขาเปล่าเลยครับ คุณมองได้ว่าคุณจะซื้อกินอย่างเดียวอ่ะ เขาอาจจะเอาเงินหมื่นไปซื้ออย่างอื่นซื้อปุ๋ยนะครับ ซื้อน้ำมัน เขามีวิธีการแลกอ่ะ ไม่เคยค้าขายเลยครับ เออ รัฐบาลเขาก็เคยทำครับเอาข้าวแลกอาวุธ เขาทำได้ครับ เขาไม่ได้แกล้งโง่อย่างพวกคุณ นี่อะไรไม่ได้ก็โอ้โหเนี่ยผลสุดท้ายก็เข้าไปที่ในทุน สุดท้ายมันก็เข้าในทุนทั้งนั้นแหละครับ ไอตัว ไอตัวที่พูดอ่ะไอตัวดีเลยครับ นะฮะไอตัวดีเลยครับ ที่สนับสนุนในทุนนี่นะครับ ถามเถอะ สื่อใหญ่ๆเนี่ยนะ มันอยู่ได้เพราะอะไรครับเพราะนายทุนทั้งนั้นครับ โฆษณาใหญ่ๆใครบ้างนะครับ เบียร์ยี่ห้อต่างๆน้ำยี่ห้อต่างๆ ผลิตภัณฑ์ยี่ห้อต่างๆที่เป็นแบรนด์เนมครับนายทุนทั้งนั้นครับ ในเครือไหนล่ะครับ ในบริษัทไหนครับ อย่ามากระแดะเลยครับ เออ บอกว่าไม่พึ่งพึ่งอ่ายังไงมันก็ไหลเข้าในทุนครับ ใครได้ประโยชน์พวกมึงนี่ได้ประโยชน์นะครับพวกมึงก็ไปเอาโฆษณามือพวกมึงก็ไปเลีย ในทุนกับ บริษัทใหญ่ๆ พวกกูได้ไหมล่ะพี่น้องประชาชนได้ไหมไม่ได้หรอกพวกมึงน่ะได้ประโยชน์ แต่พอพี่น้องประชาชนจะได้ใช้เงินกับเขาบ้าง ออกมาต่อต้านออกมาพูดจา ประเทศจะล่มจม ประเทศจะชิบหาย ผมถามหน่อยถ้าจ่ายเงินสดแล้วครับ เอาเงินไปเข้าบ่อน คุณไม่มองมุมนี้บ้างล่ะ เอาเงินไปซื้อเหล้า ซื้อได้ไหมครับ คุณไปสามารถที่ว่าคุณไปรูดซิป กระเป๋าเขาได้ไหมล่ะไม่ได้ครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยการที่ใช้แอป ใช้จ่ายทางนี้ครับเขาก็จะควบคุมว่าคุณสแกนอะไรคุณจะทำอะไรคุณจะซื้ออะไร เบื่อจริงๆครับเบื่อไอ้พวกแกล้งโง่เนี่ย ไอ้พวกสันดานพวกนี้ครับ ออกมานั่งพูดนั่งจาโอ้โหลอยหน้าลอยตาครับเป็นผู้รู้ เป็นกูรูเรื่องเงินครับ ไม่ได้สนใจคนอื่นเลยครับ ไม่ได้สนใจพี่น้องประชาชนเลยครับ พี่น้องประชาชนน่ะ มันก็มีส่วนหนึ่งครับที่จะไปเล่นการพนันที่จะไปซื้อเหล้าไปซื้อบุหรี่ มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วครับ แล้วคุณไม่คิดนะครับ พี่น้องประชาชนที่เขาไม่มีเงินซื้อปุ๋ย ไม่มีเงินซื้อน้ำมันไม่มีเงินซื้อ อุปกรณ์การเกษตร ถ้าคุณอยากได้เงินส่วนนี้คุณก็ไปเข้าระบบเพราะว่ารัฐบาลเขาแจกเงินมาเขาต้องการ ได้ภาษีคืนไปครับ แต่คุณก็ไปแหมไปเหมือนไปพูดแทนน่ะ อย่างแม่ค้าร้านค้าต่างๆ บอกว่าทำไงล่ะฉันไม่ได้อยู่ในระบบแต่คุณก็ได้หนึ่งหมื่นบาทไม่ใช่หรือครับ เงินมันก็จะเป็นการหมุนเวียนครับ เขาไม่ได้เน้นที่ร้านค้าให้คุณ ถ้าคุณอยากถูกต้องตามกฎหมายคุณก็ไปจดทะเบียน ไปเข้าในระบบไม่มีใครว่าคุณครับ ตกลงเนี่ย อะไรกูก็ไม่อยากอยู่ในระบบครับ อยากอยู่แบบสบายๆเหมือนเดิมนี่ครับ ซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปครับ อย่าลืมว่ารัฐบาลไหนก็แล้วแต่ครับมันอยู่ได้ด้วยภาษีพี่น้องประชาชน อยู่ที่ภาษีร้านพาณิชย์ต่างๆครับ การค้าขายต่างๆที่มันเกิดขึ้น มีทุนหมุนเวียนมีการซื้อขายครับก็เก็บภาษี รัฐบาลก็เก็บภาษีเข้ารัฐ รัฐก็มาบริหารประเทศครับมันก็เป็นวงจรแบบนี้ครับ แต่คุณอยากได้บอกว่าไม่อยากอยากได้เงินแต่ไม่อยากเสียภาษีครับ โครงการนี้เขาอยากได้ภาษีกลับมา ให้มันเงินหมุนเวียน บอกโอ้ยตาสีตาสาที่ขายข้าวแกงที่ขายร้านค้าเล็กๆมันก็ไม่ได้สิ ถ้าคุณอยากได้อย่างเขาคุณก็ไปทำอย่างเขาสิครับ มันจะไปยากอะไรล่ะครับ แปลกกับบ้านเราครับเถียงแทนคนที่ไม่ถูกต้องครับ เถียงแทนคนที่ไม่อยู่ในระบบของภาษีอากร เออ บ้าบอคอแตกกันหมดแล้วกันนักวิชาการต่างๆนี่ครับ อยากได้ไปทำครับไปจดทะเบียน ไปจดทะเบียนที่อบต.ไปทำให้มันถูกต้องครับเงินเข้าเท่าไหร่ภาษีเท่าไหร่ให้มันถูกต้องครับ ถ้าคุณเสียภาษีแล้วคุณค่อยมาพูดว่าคุณไม่ได้อะไรเลยเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งครับ แต่นี่คุณไม่อยู่ในระบบคุณแต่ว่าคุณอยากได้อย่างเขา แต่คุณได้อยู่แล้วครับหนึ่งหมื่นบาท คุณจะเป็นแม่ค้าหรือไม่เป็นแม่ค้าก็แล้วแต่ครับคุณได้อยู่แล้วหนึ่งหมื่นบาทครับมันผิดตรงไหนล่ะครับสิทธิเนี่ยที่รัฐบาลเขาให้ก็คือหนึ่งหมื่นบาททั่วไป ถ้าอยู่ในกฎเกณฑ์คือได้อยู่แล้วครับคุณจะไปใช้อะไรคุณจะไม่ใช้ก็เรื่องของคุณ ตรงนี้ต่างหากล่ะครับ ที่เป้าหมายรัฐบาลที่ให้ ไม่ใช่ว่าคุณไปตั้งร้านค้า คุณไปใช้จ่ายจับ ซื้อของครับ ซื้อสินค้าที่คุณจำเป็น เอาไปซื้อครับ การแลกเงินเนี่ยครับมันไม่ยากหรอกครับ การหมุนเวียนเงินครับขอให้มันมียอดเถอะนะ เออ ให้มันมียอดอยู่ในบัญชีเถอะนะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า ไอ้หน้าไหนครับ ไอ้หน้าไหนที่มันแลกเงินไม่เป็นที่มันใช้เงินไม่เป็นครับ เด็กมันเดินได้มันถือเงินไปมันยัง ใช้เป็นเลยครับ ผมเห็นไม่เห็นมันเหลือเลย เออ ไม่เห็นมันเหลือเลยครับ วกมานี่นี่ครับ วกมาเรื่องเงินกู้ครับเจ้าแม่เงินกู้ที่มาออกรายการครับ พอรัฐบาลเพื่อไทยมาพอรัฐบาลใหม่เข้ามาครับ อยากเห็นครับ อยากเห็นหนี้นอกระบบมันหมดไปครับ ต้องย้อนกลับไปเก้าปีที่ผ่านมาครับ รัฐบาลเผด็จการมาจากรัฐบาลทหารด้วยซ้ำไปมีอำนาจเบ็ดเสร็จมีม สี่สิบสี่ ยังทำไม่ได้เลย นี่เขามาตามระบอบประชาธิปไตยครับเพียงเพื่อเขาไม่ได้เอาพวกคุณเข้ามาร่วมรัฐบาลเท่านั้นเองครับจะเป็นจะตายครับ เขาก็ทำในกรอบที่เขาทำได้ครับ เขาไม่ได้ตัดสินใจรัฐบาล พรรคเดียวครับ ไม่สามารถทำได้ตามใจครับ เขาจะทำพรรคร่วม ไม่เอาเขาก็ทำไม่ได้ครับ มันผิดตรงไหนล่ะครับด้วยเหตุด้วยผลครับ ก็เช่นเดียวครับคุณอยากเป็นรัฐบาลแต่พรรคเขาไม่สนับสนุนคุณก็ไม่ได้เป็นรัฐบาล ผมพูดชัดเจนนะครับ มันถึงเวลาหรือยังครับ เขาก็ทำอยู่ไม่ใช่ว่าเขาไม่ทำเขาพยายามทำ คุณก็เห็นว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นครับโดนปัดแข้งปัดขาครับโดนต่อต้าน มันง่ายอย่างที่คุณคิดไหมล่ะ คุณพูดแต่ปากคุณก็พูดได้ครับต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ครับ แต่หลักใหญ่ใจความพี่น้องประชาชนได้อะไรครับ เคยค้าขายกันไหมครับเคยทำอะไรกันไหมครับ ไปแหกปากในสภาผู้แทนราษฎรไปแหกปากอยู่นะ ใช้คีย์บอร์ดเข่นฆ่ากันอยู่ตอนนี้ครับ ผมถามหน่อย เคยทำอะไรให้กับสังคมบ้างครับ เคยทำอะไรให้กับประเทศชาติบ้างครับ ใช้คำว่าประเทศชาติเฮงซวยครับประเทศนี้มันเฮงซวยครับ เออ ประเทศนี้เฮงซวยเพราะว่ามีคนเฮงซวยอย่างพวกคุณนะสิ ประเทศไม่เฮงซวยหรอกครับแต่คนเฮงซวยมาอยู่ครับ แปลกมากครับ สังคมหน้าฟีดหน้าสื่อตอนนี้ครับ มันเป็นการค้านทุกเรื่องครับเรื่องจริงไม่จริงไม่รู้ครับ ผมเลยสงสารประเทศครับ อย่างน้อยครับ ผมทำธุรกิจผมผมก็หาเงินเข้าประเทศครับ หารายได้เข้าประเทศครับ ไม่น้อยก็มากแล้วครับ แต่พวกนี้อยู่ในสภาพวกฝ่ายค้านนี่ครับ ทำอะไรบ้างล่ะครับตอนนี้ เก่งทุกเรื่อง แปลกมากครับ ประเทศชาติมันจะเดินต่อไปยังไงล่ะครับ จะบริหารประเทศกันยังไงครับ รัฐบาลก็พยายามครับ ตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีครับ นายกเศรษฐาซึ่งเป็นหัวเรือใหญ่ครับ บอกว่าเป็นข่าวลือ เออยังไม่ปรับ สื่อต่างๆนะครับ ตั้งโพกันเอง เออ ตั้งโพกันมาคนนั้นจะหลุดคนนี้จะหลุดครับยังไม่ได้ปรับเลยครับเป็นกระแสกระเพื่อม เออ พยายามที่จะให้มันกระเพื่อมให้ได้ครับ เหมือนปลุกระดมนะครับ ไอ้สิ่งที่กูพูดไว้สิ่งที่กูออกมาแล้วครับมันต้องเป็นจริง ต้องเป็นแบบนี้ เขาจะแก้ก็ยาก เขาจะไม่แก้ก็ยาก เหมือนกฎกลาโหมนะครับ ที่บอกว่า รัฐมนตรีสุทิน เข้าไปแก้ ไปยอมเสี่ยงตัวเองครับในเรื่องแบบนี้เพื่อจะแลกกับตำแหน่งครับ คือเขามีความคิดเขาจะแก้อยู่แล้วครับ เออ เวลาเขาจะแก้ เพื่อต้านรัฐประหารก็ออกมาค้านอีกหมายความว่ายังไงล่ะครับหมายความว่าพวกนี้ มันสัพเพเหระจริงๆครับ มันไม่เอาสักเรื่องอ่ะ คือกูจะค้านอ่ะ อะไรที่มึงทำกูค้านหมดครับไม่รู้ดีไม่ดีครับตกลงว่ามัน สนับสนุนรัฐประหารหรือมันไม่สนับสนุนรัฐประหารครับ มันกลายเป็นว่า ถ้าแก้เรื่องทหารนี่ครับ แก้กฎกลาโหมนี่ครับ บิ๊กทินเป็นคนผิด เออ พอไปแตะทหาร กลัวกลัว ทหารปฏิวัติ ผมถามหน่อย การลดอำนาจของทหารนี่ครับ เป็นการป้องกันใช่ไหมป้องกันครับ แล้วทำไมมึงไม่สนับสนุนล่ะ ทำไมมึงไปค้านเขาล่ะไปกันแนะกันแหนเขาล่ะ นั่นหมายความว่าพวกมึงสนับสนุนในการปฏิวัติรัฐประหารใช่ไหม สันดาน เลว มันเห็นท่าแท้จริงๆครับ ว่าถ้ากูไม่ได้ไม่ดี ถ้ากูไม่มีตำแหน่งถ้ากูไม่ได้ มึงทำอะไรก็ผิดหมดครับ ต้องบอกเลยนะครับ ว่า ควยครับ